ต่างชาติถกสนั่นกินสตรีทฟู้ดอาหารริมทางไทยแบบไหนถึงสุขภาพดี สมาชิกเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Reddit โพสต์ภาพอาหารริมทางที่ดีต่อสุขภาพและราคาถูกในกรุงเทพ งานนี้ทำเอาชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาของสตรีทฟู้ดไทย แต่บางคนก็สงสัยกินสตรีทฟู้ดแล้วมันจะสุขภาพดีได้จริงหรือ กลายเป็นที่พูดถึงและเป็นไวรัลในหมู่ของชาวต่างชาติขึ้นมาอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสตรีทฟู้ดหรืออาหารริมทางอันขึ้นชื่อของประเทศไทย ที่ล่าสุดเนี่ยมีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Reddit นะครับ เขาได้นำเสนอเรื่องราวที่ว่าอาหารริมทางที่ดีต่อสุขภาพและราคาถูกในกรุงเทพมหานคร ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพของสตรีทฟู้ดไทยที่เขาซื้อมากิน ซึ่งก็มีหลากหลายอย่างนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันถูกจริงๆ ในภาพนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือข้าวโพดนะครับ โดยหนึ่งถุงที่เขาซื้อมาเนี่ยราคา ยี่สิบห้า บาท ต่อมาก็จะเป็นหมูแผ่นทอดนี่นะครับ ซึ่งก็ราคา สี่สิบ บาท ต่อมาที่เราเห็นในภาพอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูหนึ่งชามนะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาท และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นผักรวมนะครับในราคา ยี่สิบห้า บาท และสุดท้ายในภาพนี้นะครับ นั่นก็คือเครื่องดื่มโปรไบโอติกหรือก็คือนมเปรี้ยวยาคูเนี่ยนะครับ ซึ่งหนึ่งขวดเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ แปด บาท และทั้งหมดทั้งมวลที่เขาซื้อมาในครั้งนี้ก็ราคาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณพี่ฝรั่งท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าได้แบ่งทั้งหมดนี้ไว้กิน สอง มื้อนะครับซึ่งคุณพี่ฝรั่งสมาชิก Reddit ท่านนี้นะครับ ก็ได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปในการนำเสนอเรื่องราวของอาหารริมทางที่เขาคิดว่ามันคลีนที่สุดในความคิดของเขาที่จะหาได้แล้วนะครับ โดยเขาบอกว่าฉันแค่อยากจะทำโพสต์นี้เพื่อแสดงราคาของอาหารริมทางในกรุงเทพก่อนที่ผมจะมาที่เมืองไทย ได้ยินมาว่าของทุกอย่างมันแพงขึ้นกว่าที่เคย ซึ่งมันทำให้ผมกังวลและไม่สามารถที่จะประเมินค่าใช้จ่ายได้ผมได้หาข้อมูลเรื่องราคาของอาหาร พร้อมทั้งข้อมูลของอาหารคลีน ซึ่งมันยากมากเลย ตัวฉันเองเป็นคนตัวใหญ่สูงราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร และน้ำหนักราว เก้าสิบเก้า กิโลกรัม ฉันเป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อย วันนี้ก็เป็นวันออกกำลังกายบริเวณส่วนขาของฉัน แล้วมันก็ทำให้ฉันไม่สามารถกินอาหารทั้งหมดนี้ได้ทั้งหมดเมื่อฉันลองกินไปประมาณ สามถึงสี่ ของทั้งหมดนี้ ก็คิดว่าควรจะแบ่งอาหารทั้งหมดนี้เป็นสองมื้อ แต่ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากฉันเพิ่งออกกำลังกายหนักมา มันทำให้ทานได้ไม่หมด นอกจากนี้ยังพบว่าอากาศร้อนทำให้ความอยากอาหารลดลงได้พอสมควร หลายคนอาจสงสัยว่ามันไม่มีอะไรที่คลีนกว่านี้แล้วเหรอ หมูที่ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวมันคงจะมีสารกันบูดอยู่บ้าง พร้อมทั้งซอสสลัดผักมันก็อาจจะมีส่วนผสมของครีม แต่ฉันจะทานทั้งหมดนี้โดยไม่ให้เยอะเกินไป เน้นความสมดุล และไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นการกินคลีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่มันก็มีอาหารข้างทางที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพมากกว่านี้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ นอกจากนี้ฉันยังได้ซื้อเครื่องดื่มโปรไบโอติกหนึ่งขวดมากินกับอาหารในทุกมื้อ ฉันรู้สึกดีมากทั้งจิตใจและระบบย่อยอาหาร ขอบคุณโปรไบโอติกจริงๆ ฉันมาเมืองไทยตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อน แล้วฉันก็ได้กินอาหารข้างทางแทบจะทั้งหมดทุกอย่างเลย บางอย่างมันก็มีความเสี่ยง แต่ฉันก็ไม่ป่วยเลยนะ หลังจากนั้นชาวต่างชาติเจ้าของกระทู้นี้ก็ได้มีการสรุปค่าใช้จ่ายของมื้ออาหารนี้ไว้ด้วยนะครับ โดยบอกว่าอาหารสองมื้อนี้มีราคาไม่ถึง สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือก็คือ แปดสิบเอ็ด บาทต่อมื้อ ฉันคิดว่านี่มันคุ้มค่ามากเลยนะ และฉันแน่ใจว่ามันมีถูกกว่านี้อีกในพื้นที่ชนบทของไทยซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปใน Reddit เนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างชาวต่างชาติท่านแรกได้เข้ามาแนะนำนะครับว่าไก่ย่างห้าดาวหนึ่งตัว ราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเอง มีแบบส่ง Delivery ด้วยนะ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าใช่ฉันรักไก่ย่างห้าดาวความคิดเห็นชาวต่างชาติคนถัดมาคนนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันคืออาหารคลีน โดยเข้ามาบอกว่าผักและเนื้อเต็มไปด้วยสารพิษและยาฆ่าแมลง อีกทั้งยังมีการใส่น้ำตาลลงไปในนมเปรี้ยวอีกต่างหาก หลังจากนั้นเจ้าของกระทู้ก็เข้ามาตอบเองนะครับ โดยบอกว่าฉันลดน้ำหนักได้ สิบห้า ปอนด์จากการดื่มมาทุกวัน เจ้าของกระทู้น่าจะหมายถึงยาคูเนี่ยนะครับความคิดเห็นต่อมาคนนี้เหมือนมาประชดนะครับ โดยบอกว่านี่มันกินแล้วสุขภาพดีจริงหรือ หมูมันคงทอดด้วยน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันปาล์มแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่ค่อยมาเห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์นะครับ โดยบอกว่านี่มันดูไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่เลยนะ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาให้กำลังใจเจ้าของโพสต์นะครับ โดยบอกว่าแม้มันจะดูไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็เห็นด้วยว่ามันคุ้มค่ากับราคาสำหรับสองมื้ออาหาร ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันเป็นคนไทยนะ ฉันชอบยาคู เจ้าของโพสต์คุณอย่าเพิ่งท้อล่ะ โพสต์ของคุณมีเจตนาดี ความคิดเห็นถัดมาได้มาวิจารณ์สตรีทฟู้ดที่อยู่ในภาพนะครับ โดยบอกว่าราคาถูกอ่ะมันใช่ แต่ดีต่อสุขภาพอาจจะยังนะ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาต่อว่าคอมเมนต์ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะว่าเจ้าของโพสต์นะครับ โดยบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่าคนในคอมเมนต์เหล่านี้มีความเข้าใจแค่ไหนว่ามันยากสำหรับที่จะหามื้ออาหารที่เป็นอาหารคลีนในประเทศไทย เพราะมันมีราคาแพงเกินไป ฉันเองก็เคยลำบากกับเรื่องนี้มาแล้วในตอนที่มาเมืองไทย และฉันอยู่ที่นั่นเป็นเวลาทั้งสิ้น สาม เดือน มันดีมากเลยที่เจ้าของโพสต์หาทางเลือกสุขภาพที่ดีกว่า แม้จะเพียงเล็กๆน้อยๆมาให้ดู ความคิดเห็นต่อมานะครับ การกินหมูมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เจ้าของโพสต์คุณอย่าไปฟังคอมเมนต์พวกนั้นเลย พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ หลายคนบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพและมาวิจารณ์ แต่ฉันสังเกตว่ามันไม่มีใครที่จะแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ความคิดเห็นถัดมานะครับ คนในคอมเมนต์พวกนี้ไม่ค่อยชอบอาหารข้างทางจากประเทศไทยแน่ๆ ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ เมื่อเขาได้เห็นสมาชิกของ Reddit ท่านหนึ่ง ได้โพสต์เรื่องราวของทางเลือกสุขภาพในการกินอาหารที่เขารู้สึกว่าดีต่อสุขภาพที่สุดแล้วในบรรดาสตรีทฟู้ดในเมืองไทยนะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็พยายามจะสรรหามา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่อาหารคลีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยและไม่หาหนทางให้กับคนที่อยากจะรักษาสุขภาพมากขึ้น เมื่อหาอาหารในเมืองไทยนะครับ การที่เจ้าของโพสต์นี้เข้ามาพูดถึงผมก็ถือว่าเหมาะสมมากแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพปริมาณและราคาที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ยิ่งในช่วงนี้ที่คนมองว่าราคาค่าครองชีพและราคาอาหารในกรุงเทพเนี่ยมันสูงขึ้น ฝรั่งท่านนี้เนี่ยก็มารีวิวให้เห็นแล้วนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้สูงอย่างที่คิดซะทีเดียว ถ้ามีการเลือกรับประทานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากอยากกินอาหารคลีนเนี่ยก็น่าจะไปหาที่อื่นนะครับ คงไม่ใช่สตรีทฟู้ดที่อยู่ตามข้างทาง การมีทางเลือกและรีวิวให้เห็นเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่กินคลีนเนี่ยแนะนำได้ไหมครับว่าคนที่เขากินคลีนเนี่ยเขาซื้อจากไหน ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ